สำหรับวิธีการเปิดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรับนะคะ ก็จะเปิดด้านข้างกดค้างไว้นะคะ อ่ะหน้าจอก็จะขึ้นมานะคะ ตัวนี้เป็นระบบเสียงโมโนนะคะ หน้าจอที่โชว์อยู่นะคะ เป็นโมโนนะคะ แล้วก็หลอดทั้งสองหลอดตอนนี้เนี่ยยังไม่มีไฟขึ้น เพราะว่าสองเครื่องนี้อยู่ตรงนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะ ก็จะมีทั้งตัว A และก็ตัว B ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นตัว A ตัวหนึ่งเป็นตัว B ตัวหนึ่งนั่นเองนะคะ ไม่ต้องงงนะ มันก็จะโชว์ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองตัวนี้อยู่ Channel ที่หกนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับ Channel ได้หนึ่งถึงสิบสอง Channel เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวนี้ลองเปิดตัวนี้นะคะ เปิดตัวนี้ ตอนนี้นะคะตัว A เปิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ระหว่างที่นี้พูดก็คือมันก็จะขึ้นเสียงด้วยเห็นไหมคะ ในตัวรับเนี่ยเขาก็จะโชว์สถานะนะว่า A เนี่ยเปิดอยู่นะคะ เพราะว่ามีเสียงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยเวลาที่เราพูดนะคะสำหรับปุ่มด้านข้างที่นี้บอกเมื่อกี้เนี่ยถ้าเรากดแค่ทีเดียวไม่กดค้างนะคะ มันจะกลายเป็นมูดเสียงไว้ก็คือเวลาที่เราไปเข้าห้องน้ำหรือว่าต้องการคุยงานอะไรที่ไม่อยากให้ตากล้องอ่ะได้ยินนะคะ ก็สามารถที่จะกดปิดได้นะคะ กดไปหนึ่งทีเนาะ ค่ะ หลังจากที่กดหนึ่งทีนะคะ จะเห็นว่าตัวไมโครโฟนหน้าจอของตัว A เนี่ยมีการกากบาทขีดค่านะคะ นั่นก็แปลว่าเสียงเนี่ยไม่เข้านะคะ เรามาดูตัวนี้ค่ะ ตัว receiver เห็นไหม เวลาที่เราพูดเนี่ย นี่นี่พูดอยู่นะ ก็ไม่มีเสียงขึ้นตรงนี้ ในตัว receiver เนี่ย A เนี่ยเสียงก็หายไป คลื่นเสียงเขาก็หายไปเช่นเดียวกันนะคะ นี่ลองกดอีกหนึ่งที เห็นไหมคะ ตัวกากบาทตรงไมโครโฟนหายไปแล้ว แล้วก็เสียงเข้าแล้ว ตัว receiver ก็มาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เปิดตัว B หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัว B นะคะ เปิดเรียบร้อยแล้ว มีไฟขึ้นเรียบร้อยนะคะ สถานะที่ receiver ตัว B ก็มีไฟขึ้นเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมาก แค่เพียงเปิดเครื่องทั้งหมดที่ต้องการใช้นะคะ ถ้าสมมุติว่าพิธีกรคนเดียวนะคะ ก็ใช้แค่ตัว A ก็พอนะคะ ตัว A ก็พอนะคะ ตัว B ก็ปิดไว้ ถ้าพิธีกรสองคนเนี่ยเราก็ใช้ทั้งสองตัวนะคะ แบบนี้ก็จะขึ้นสถานะง่ายมากๆนะคะ ใช้ง่ายเปิดปุ๊บใช้ได้เลยค่ะเดี๋ยวนี้นะคะจะขอเทสเสียงนะคะ นี้มีแค่คนเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัว A ตัวนี้อันเดียวก็พอนะคะ แล้วก็ receiver เนี่ยเดี๋ยวเอาไปติดกับกล้องที่ถ่ายอยู่นะตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเสียงที่ได้ยินนะคะ เป็นเสียงที่เป็นไมค์ที่ติดมากับตัวกล้องเองนะคะ เดี๋ยวเราลองเอาไมค์ตัวนี้มาเทสดูค่ะว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะคะนี้เสียบตัวนี้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ receiver ก็อยู่บนหัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นการ test ระดับแรกก่อนละกันนะคะ เป็นการ test ที่เสียงนะคะกับไมโครโฟนตัวนี้นะคะ อยู่ติดกับปากเลยนะคะ ทุกคนได้ยินชัดไหมคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เดี๋ยวเราลองไกลๆดูนะคะ สักประมาณหนึ่งฟุตนะคะ ประมาณนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ค่ะ ห่างออกไปประมาณหนึ่งฟุตนะคะ ทุกคนได้ยินชัดไหมคะต่อไปนะคะ เวลาที่เป็นพิธีกรหรือว่า Vloggers เนี่ย ส่วนใหญ่อะเขาจะไม่ค่อยถือกันแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเอามาหนีบปกเสื้อนะคะ แต่ทุกคนดูว่านี่ค่ะ ความที่เบานะคะ เพราะว่าปกติแล้วอะถ้าสมมติหนีบปกเสื้อแบบนี้นะคะ ถ้าไม่เบาจริงเนี่ย มันจะมีการรั้งลงมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วยิ่งถ้าสมมติว่าสาวๆเนี่ยใส่คอวงคอวีนะคะ มันจะยิ่งรั้งลงมาอีกทำให้โป๊เปลือยได้ แต่ตัวนี้เนี่ยเบามากๆเลยค่ะทุกคน ไม่รั้งเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เสียงที่พูดขนาดนี้นะคะ เป็นเสียงไมค์ที่ติดอยู่บนคอเสื้อของนี้เองนะคะ ทุกคนได้ยินชัดเจนไหมคะ ต่อไปนะคะนี้จะลองใช้ไมค์ลาวาเลียนะคะ ซึ่งไมค์ตัวนี้เนี่ยเป็นไมค์ที่มีการติดกันลมด้วยนะคะ วิธีการก็คือง่ายๆเลยนะคะ เอาไปเสียบกับ ช่องนี้นะคะ แล้วก็ ติดส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะติดตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ติดตรงนี้เลย แล้วก็ส่วนใหญ่อันนี้ก็จะไปเสียบที่อื่นละ อาจจะเป็น ขอบกางเกงนะคะ หรือว่าอาจจะอยู่ข้างในเสื้อสเวตเตอร์โค้ทอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นไมค์ลาวาเลียนะคะ เป็นยังไงคะ เสียงแตกต่างจากหัวไมค์ตรงนี้ไหมคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ อันนี้เป็นไมค์ที่เราติดกันลมด้วย เดี๋ยวนี้เอากันลมออกก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทดลองนะคะ ข้างนอกดูบ้าง เพราะว่าในนี้เป็นสตูดิโอมันก็จะค่อนข้างเงียบนะคะ ลองไปดูซิว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเดินข้างถนนหรือว่าอยู่ในที่มีคนพลุกพล่านแบบนี้นะคะ เสียงเราจะ drop หรือว่าหายไปไหมคะ ตอนนี้นะคะ นี้ใช้ติดกับมือถือนะคะ แล้วนี่ก็ถือออกมาข้างนอก ซึ่งตรงนี้ก็เป็นถนนที่มีเดี๋ยวก็จะมีรถผ่านไปผ่านมานะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเนี่ยเอาติดปากแบบนี้เลย แล้วก็เดินออกมาถ่ายข้างนอกนะคะ สำหรับคนที่ทำแบบ vlog ออกมา ท่องเที่ยวหรือว่าออกมา รีวิวของที่อยู่ข้างนอกแบบนี้นะคะ ลองดูว่าเสียงจะดังไหม ตอนนี้ยังไม่มีรถผ่านมา เอาละค่ะ เห็นรถไหม อ่า รถกำลังมาแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ อันนี้นี่พูดเสียงแบบโทนปกติมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ตะโกนใส่ไมค์เลยนะคะ เดี๋ยวลองดูซิว่าขนาดนี้นะคะ รถผ่านมาแล้ว จะได้ยินเสียงไหมนี้จะพูดไปเรื่อยๆนะคะ เสียงรถค่อนข้างดังเหมือนกันนะคะ อ่ะมาอีกคันหนึ่งแล้วค่ะดีมาก โอ้มีมอไซค์ด้วยดีมากเลยค่ะ อยากได้มอไซค์แว้นๆมากเลยตอนเนี้ย ดูซิว่าเสียงจะดีหรือว่าเสียงจะ drop ลงไปนะคะ แล้วก็เสียงรถเข้ามาแทนหรือเปล่านะคะ อ่ะ รถผ่านไปแล้วค่ะทุกคน อ่ะ โอ้โห มาแล้วค่ะ แปนๆมาแล้ว ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เป็นยังไงบ้างดีไหม อันนี้คือนี้ไม่ได้ใส่ตัวกันลมนะคะ เดี๋ยวนี้จะหยุดก่อน แล้วนี้จะลองใส่ตัวกันลมอีกทีนึงนะคะ ว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างค่ะ อ่ะโอเคค่ะ ตอนนี้มันก็มีลมเอื่อยๆนะ ถ้าดูจากป้ายเนี่ย มันก็จะมีการแกว่งไปแกว่งมาบ้างนะคะ จากการเกิดลมนะคะ อันนี้ก็นี้ใส่กันลมเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะเห็นว่ามันปกปุยแบบนี้เลยนะคะ ปกปุยแบบนี้เลยจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวลองติดปกเสื้อดู ถ้าปกติแล้วเขาก็จะติดปกเสื้อใช่ไหมอ่ะ ติดปกเสื้อคุยไปแบบนี้ แล้วก็มีลมเอื่อยๆมาดูสิคะ เทสสิคะว่าเสียงยังจะเข้าอยู่ไหมนะคะ นี่คือมีลมแบบจริงจังมากเลยนะเนี่ย จริงๆอะค่ะ เดี๋ยวลองไปดูตรงนี้ ข้างๆต้นไม้ดีกว่าว่ามันมีลมจริงๆ อันเนี้ยแล้วก็มีรถมาด้วยนะคะ ลองดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เนี่ย มีลมจริงๆนะ แล้วก็มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์วิ่งไปวิ่งมารถยนต์บ้าง เสียง เสียงจากภายนอกนะคะ เพราะว่าเราอยู่ข้างนอกตอนนี้นะคะ ก็มีเสียงรถยนต์กำลังมาแล้วค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ ลองดูสิคะว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ มีลมด้วยนะ เสียงรถยนต์นะคะ แล้วก็เสียงมอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมานะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย มีมอไซค์ผ่านมาบ้างไหม ขอแป่นๆเลย <laughs> ตอนที่ยังไม่อ่านนี่คือแบบแป่นเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเสียงรถยนต์อีกเสียงหนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชัดเจนไหมคะ บอกกันบ้างนะคะ อ่า เทสต่อไปนะคะ อันนี้นี้แปะไมค์ลาวาเลียนะคะ เนี่ยเป็นอันที่เราโยงไมค์ลาวาเลียออกมาตรงนี้นะคะ แล้วก็มาหนีบไว้กับปกเสื้อตรงนี้นะคะ ลองดูซิว่าเสียงชัดเจนไหมนะคะ ก็มีรถยนต์ มีมอไซค์นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ตรงนี้ผ่านไปผ่านมานะคะ แล้วก็มีลมนิดๆด้วยนะคะ แล้วตัวไมค์ลาวาเลียตัวนี้คือนี้ยังไม่ได้ใส่ตัวกันลมนะคะ ลองดูซิว่าเสียงจะเข้าไหมนะคะ ตอนนี้ทุกคนนะคะ ก็มีร้านส้มตำอยู่ตรงนี้ แล้วร้านส้มตำก็กำลังงงอยู่นะคะ ว่าเรากำลังทำอะไรกัน <laughs> ก็ลองดูนะคะ มีเสียงมอไซค์มาอีก มีรถยนต์ แล้วก็มีมอไซค์กำลังมาด้วยนะคะ ลองดูซิว่าเสียงจะเข้าไหมนะคะ เราหันหน้าหามอไซค์เลย อ่า ดูซิว่าเสียงจะเข้าไหมนะคะ ลองดูสิคะ เสียงรอบๆ ถ้านี้หยุดพูดเสียง เสียงข้างนอกจะเข้ามารบกวนเยอะไหม ประมาณนี้ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลองใส่กันลมแล้วก็ไปอยู่ที่ลมที่เดิมเมื่อกี้นะคะ อ่ะ ทุกคน นี่กันลมมาแล้วจ้า กันลมมาแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าเป็นยังไง โอ้โห ลมมากำลังดีเลยค่ะ แล้วก็มี Grab ด้วยนะคะ อ่า ลมกำลังมาเลยค่ะทุกคน ลมกำลังมาเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะคะ ไม่ค่อยมีเสียงลม ถ้าเทสแบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ย น่าจะต้องไปแบบทะลงทะเลอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ นะคะ ก็ประมาณนี้ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คนอาจจะยังไม่เลิกงานนะ อาจจะเทสผิดเวลาไปนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นช่วงคนเลิกงานเนี่ยก็จะพลุกพล่านกว่านี้เนาะ คนกำลังเริ่มกลับบ้าน แต่ว่าตอนนี้นี่ดูละ รถยนต์ที่จอดตรงเนี้ย เวลารถจอดมันจะมีเสียงเครื่องแบบตื๊ดๆอยู่นะคะ เดี๋ยวนี้จะลองไปยืนใกล้ๆเขาดูนะคะว่าเสียงมันจะเข้าไหม เอาไปพอดีเลย <laughs> ประมาณนี้นะคะ อ่ะมีเสียงมอไซค์มา มอไซค์มาค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ นี่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันในกล้องค่ะ